เวสป้าจะพาเธอ
สนับสนุนโดย เวสป้า ฟอเรเวอร์คลับ บาย เตชะอัมพร
อ่ะกลับเข้าสู่เบรกที่สองของ Scooter Rama รวมฮิตปีใหม่ในครั้งนี้ครับ
ครับ
หลังจากที่เราพาไปดูกลุ่มต่างๆ ที่เราไปกันในตอนต้นๆมาแล้ว
ใช่ ตอนนี้เรามาดูร้านนะครับที่เป็นไทยเจริญหมอ
อืมอืมอืม
ทั้ง ขายทั้งสเตลล่าตัวใหม่นะครับแล้วก็อะไหล่
ครับผม เวสป้าแลมเบต้าทุกชนิด
ใช่ตัวคลาสสิกนะครับแล้วตามมาดูเกี่ยวกับร้านซูเปอร์มนยนต์ครับ
ครับผม อืมอันตัวนี้เป็น
ที่
New Vespa
ใช่ครับขายทั้งตัว New Vespa แล้วก็ตัวชุดแต่ง
แล้วก็มีมีของของเขาต้องบอกร้านซูเปอร์มานะก็จะมีอย่างที่คนที่เคยเล่นก็รู้จักกันดีในนามของของร้านที่ขายอะไหล่เวสป้าตัวเก่าโดยของคุณพ่อเขา
ยาง เป็นเป็นทั้งของเฮียแกะเนี่ยจะเป็นทั้ง
อ่า
อะไหล่ตัวคลาสสิกแล้วก็
ครับผม
รับซ่อมด้วยนะครับ
อืม อันนี้ที่ถ้าใครอยู่แถวนั้นรู้จักกันดีแน่นอนในกรุงเทพแถวพระพลาชัย
ใช่ครับผม ใช่
เดี๋ยวไปชมกันว่านอกจากพาไปดูกลุ่มแล้ว ตอนนี้มาดู
อะไหล่กับ
อะไร
ร้าน service
อ่า
ชุดแต่งกันครับผม
ที่เจ๋งๆในกรุงเทพครับจากพี่ศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ศักดิ์ถือว่าพี่หนุ่มกล่าวไว้ว่า วันนี้เราต้องมาคุยกับตำนานบทหนึ่ง
ของเมืองไทย
ของ Scooter เมืองไทยกับพี่ชูศักดิ์เลยจริงๆแล้วคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะ
ครับ
เพราะผมเนี่ยตั้งแต่เล่น Scooter มาทั้งเวสป้าทั้งแรมเนี่ยผมคลุกคลีอยู่กับร้านอะไรที่เนี่ยนานมาก แต่วันนี้เพิ่งจะมีโอกาสได้คุยกับพี่ชูศักดิ์แบบเป็นกิจจาลักษณะ
ขอบคุณครับ
ในแนวสัมภาษณ์กันสักทีนึง
ในแนวสัมผัสจริง ๆ ว่าที่เราเห็นเนี่ยนะครับว่าร้านสวยๆเนี่ยที่มาที่ไปเป็นยังไง
ครับ
แล้วประวัตินี่ไม่ธรรมดาครับหมอ
อืม ครับต้องให้พี่ชูศักดิ์เล่า
นะครับ ครับ
อ่า
ครั้งแรกครั้งแรกเริ่มแรกเนี่ยร้านไทยเจริญยังไงก่อนครับพี่
จริงที่ร้านนะครับก็ <coughs> เริ่มมามากกว่า สี่สิบ ปีแล้ว
โอ้โห
อืม
ก็
สี่สิบปี
ก่อนหน้านี้คุณพ่อผมก็เป็นช่างซ่อมรถเวสป้ามาก่อน
ครับ อืม
อืมครับ
นะ ก็ลงหลักปักฐานอยู่ที่นี่
อู่ที่แรกอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่นี่ครับอยู่ที่นี่เลยแล้วก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนี่ย
ครับ
แต่ก่อนบ้านเป็นลักษณะครึ่งตึกครึ่งไม้
เป็น
อืม
ก็เป็นห้องแถวโบราณก็
ห้องแถวโบราณนะ
ครับ
ย้ายไปอยู่
ไป ไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป เวสป้าจะพาเธอไป
วันนี้เราให้คุณเอ๋นะครับ
สุด
เจ้าสำนัก เรียกกันอย่างนี้เลยดีกว่า
ๆ นะ ลองมาดูกันว่า
ถ้าจะแต่งสักตัวหนึ่งเนี่ย
การ
ควรจะต้องใส่อะไรบ้าง แล้ว part อะไรที่แบบว่า
จะร้อนจะหนาวจะเต็มไปด้วยฝนไม่ต้องกลัว
เฟี้ยวๆ
อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป จะพาเธอไป ไม่ว่าไกลเท่าไร จะยากเย็นแค่ไหนฉันอยู่ตรงนี้ อยู่เคียงข้างเธอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักเท่าไหรให้เธอวางใจให้ฉันพาเธอไป ให้ฉันพาเธอไป ทุกที่ที่เธอต้องการ เวสป้าจะพาเธอไป จะพาเธอไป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  เวสป้าจะพาเธอ
นอกจากที่เราจะไปดูร้านหรือว่า dealer ที่ขายอะไรต่างๆแล้ว
ใช่ลองมา
เรายังพาไปรู้จักกับช่าง
ที่ถือว่าเป็นแนวหน้าของเมืองไทยนะ
อ่า
ก็คือพูดเนี่ยมีคนรู้จัก
ครับผม
ร้านแรกเนี่ยนะครับผมผมกล้าพูดเลยว่าเป็นร้านขายอะไหล่ร้านซ่อม
ครับ
เป็นกึ่ง shop กึ่ง museum นะหมอ
ครับ
ร้านช่างเบียร์ดอนเมืองครับ
อืมอันนี้ต้องบอกว่า
นะ
ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด
ที่เด็ดเลยเป็นกึ่งผับกึ่ง museum นะ
ครับผม
ไม่ใช่มีเฉพาะรถนะครับ แค่ของเล่นที่สะสมเนี่ย
เยอะแยะแบบสุดๆแล้วครับ
โอ้โห สุดๆเลย
นอกจากช่างเบียร์แล้วผมอีกช่างหนึ่งช่างเบนซ์
นะ ปัจจุบันเนี่ยเป็น
อ่าแรลลี่
ช่างเบนซ์ไฟฮอคนะครับ
อ่าไฟฮอกไฟฮอก
เราจะได้ไปเจอการอัพสมรรถนะ
อืม
ของรถเวสป้าเรียกว่า
แต่ละอย่างว่าเป็นยังไง
คำว่าขีดสุดคืออะไร โอ้โห
อืม
อะไรแต่ละชิ้นไม่ธรรมดาจริงๆครับ
เดี๋ยวดูความเจ๋งของช่างสองคนนี้ครับช่างเบียร์ดอนเมืองกับช่างเบนซ์
ไฟฮอค
ครับผม ประวัติความเป็นมาของการมาเปิดร้านตรงเนี้ย
ครับ
คือซึ่งไม่มีชื่อร้านด้วยเขาจะเรียกกันติดปากในหมู่คนเล่นเวสป้าว่าช่างเบียร์ดอนเมือง
ครับ ครับผม
อ่าตามพื้นที่ที่อยู่ประวัติเป็นไงบ้างครับพี่
เริ่มขี่ก่อนก็คือไปซื้อมาซื้อมาเสร็จเนี่ยเริ่มซื้อก็คือเจ้าแลมเบต้าเนี่ย
อืม
อ่าซีรีส์ทูเนี่ยนะฮะ
ครับ
ซ่อมไปซ่อมไปแล้วเนี่ยครั้งแรกเนี่ยซ่อมไปก็เหมือนเดิมไม่เคยไม่เคยเลยปากซอยเลยพัง
โอ้โห
จนมันตัดสินใจทำเองดีกว่า ก็เลยหาหนังสือมาอ่าน
ครับ
แล้วก็ดูว่าต้องซื้ออะไรจากที่ไหนอะไรยังไง
อืมเริ่มศึกษาจริงจัง
ไป
ใช่
ไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป เวสป้าจะพาเธอไป หยิบปากกาขีดเส้นทางของหัวใจ ด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้ใครใครบอกว่าเป็นอย่างไร จะร้อนจะหนาวจะเต็มไปด้วยฝนไม่ต้องกลัวอยากจะไปไหนแค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป จะพาเธอไปไม่ว่าไกลเท่าไร จะยากเย็นแค่ไหนฉันอยู่ตรงนี้ อยู่เคียงข้างเธอไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักเท่าไร ให้เธอวางใจให้ฉันพาเธอไปให้ฉันพาเธอไปทุกที่ที่เธอต้องการ เวสป้าจะพาเธอไป จะพาเธอไป เวสป้าจะพาเธอไป จะพาเธอไป
ตอนนี้ต้องตามตัวเจ้าสำนักก่อนใช่ไหม
ได้ครับ
โอ้โหรถเยอะมากเลยครับหมอ
ฮะ
รถเยอะมากเลย
เฮ้ยนี่มันแบบ feel แบบ feel สตูดิโอแบบ
นะ
ที่ลงรถที่ผมชอบเลยนะ
นี่ความฝันเลยเหรอ
ความฝันความฝันความฝัน
รถรถเยอะๆอย่างเงี้ยนะหมอนะ
เจ้าสำนักเหรอครับเจ้าสำนัก
เรียกเจ้าสำนักหน่อย
สักครู่นะครับช่างแบน
ครับ
โอ้มีแขกมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวหาที่นั่งคุยก่อนดีกว่า
ได้ครับ
นะโอเควันนี้สั่งมาเยี่ยมแล้วได้เลยโอเคอ่ะต้องถามช่างเบนก่อนที่มาที่ไปของการมาเป็นช่างแล้วก็มาเป็นสำนักอย่างเงี้ย มันเกิดจากอะไรบ้างครับช่างเบน
ก็เกิดจากใจรักด้วยครับ
ครับ
แล้วก็เหมือนแบบเราเติบโตจากร้านซ่อมเวสป้าอะไรเงี้ยคือ
อ่ะ พื้นฐานก่อนเลยอ่ะบอกได้บอกได้
ใช่ครับคือคืออยู่ในท้องก็ได้ควันเวสป้าแล้วได้กลิ่นควันได้กลิ่นน้ำมัน
โอเคทำมาตั้งแต่ยุคคุณพ่อ
ใช่ครับ
นะครับอ่ะเสร็จเสร็จปั๊บแล้วเรื่องราวมันเกิดขึ้นยังไง เรื่องราวของของของการเป็นช่างเนี่ยได้กลิ่นน้ำมันเครื่องได้อะไรมา
ว่า
เพราะผมเห็นบางคนอ่ะ
ไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป เวสป้าจะพาเธอไป หยิบปากกาขีดเส้นทางของหัวใจ ด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้ใครใครบอกว่าเป็นอย่างไร จะร้อนจะหนาวจะเต็มไปด้วยฝนไม่ต้องกลัวอยากจะไปไหนแค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป จะพาเธอไปไม่ว่าไกลเท่าไร จะยากเย็นแค่ไหนฉันอยู่ตรงนี้ อยู่เคียงข้างเธอไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักเท่าไร ให้เธอวางใจให้ฉันพาเธอไปให้ฉันพาเธอไปทุกที่ที่เธอต้องการ เวสป้าจะพาเธอ
สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร